คุณตุ๊กนะคะคุณ
โอ้ยทักทายกันเด้อ
จันเพนคุณบูรณะสมภพนะคะ
คุณ
พี่ดารินจ้าขอบคุณนะคะคุณพี่ดารินนะคะ
เดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อน บอกอยู่เมื่อกี้นี่เนี่ย
ขอบคุณนะคะ คุณ ยุพา
ไม่ใช่สวยเราจะกินมันก็ข่อยดิ
คุณ
อ้า
นั่น
มาแล้
นั่นนั่นนั่น
เทียมจันทร์นะคะ
วมาแล้วมาแล้ว
คุณดวงขวัญกดให้แล้วจ้า
ลุงนี้ไม่ลงไลฟ์ก็ดีอะ อยู่กับชิด
ไม่ไงอยู่เลย
ขอบคุณนะคะคุณเทียมจันทร์นะคะ
คอยกินเบิร์ดเขาแห้งเหรอ
เอา
ค่ะจังว่าโดดลงจากมา
สวัสดีนะคะคุณเทียมจันทร์นะคะ
เอา
ตาย
เด็กหญิงดาดาสิหาข้าวให้กิน
ลูกเพชรวิภาดาขอบคุณนะคะ
มามามา
มาแล้วมาแล
ก่อยไอ้นั่นน่ะเพิ่ง้ใส่ตู้อะ
วนะคะสวัสดีค่ะ
ก่อยหอยเลยน่ะ
เออ
คุณจริยานะคะ ขอบคุณนะคะคุณจริยามา
โอ้ลมหนาว
มาม่าร้อยกินเที่ยงขึ้นน่ะ
ให้กำลังใจคุณทองเพียรนะคะ ติดด่านอยู่จ้าแม่บุญถินค่ะขอบคุณนะคะ
เขา กินเขาอิ่มเกลือแล้วจ้ะ
ที่ติดด่านให้เนาะ
เพิ่นสิร้อยกินก็คือให้เด็กหญิงดาดาถ่ายคลิปแต่ว่าเพิ่นนั่น
ขอบคุณนะคะคุณจันเพ นนะคะ จันนะคะ ขอบคุณนะคะ
กลัวกล้องสามมนเขาบอกกลัวกล้อง
คุณแม่ย่านะคะ คุณ สุมาลีนะคะคุณ
อืม
ดูกระป๋องบะสีบะสานยามึง
วงอารีนะคะคุณจริยาคุณสมจิต
อยู่ในไอ้ถ้วยชามันออกมาเลย
สวัสดีค่ะ
โอ้หนาว
คุณนะคะ
อ๋อ หนาวแห้งดีได้มื้อนี้น่ะ
บางเรื่องไปกี่ขาดยังมากเลย
คุณพา
หนาวแห้งดีได้มื้อนี้น่ะ
ธาดานะคะ กดให้
บ่ได้อาบน้ำคักๆเลยมื้อนี้
อีกช่องแล้วค่ะอดทนสู้ๆนะคะ
กินจะอาบแบบนี้เนี่ย
แม่บุญถินอาบได้
กับก้อยหอย
ขอบคุณค่ะคุณออโต้นะคะ คุณสมชายจดปลายเท้าค่ะ
ก้อยหอย
คุณ นัตยาบอกค่ะ
โอ้ย กิน
ไม่ได้ฝากให้หน่อยเด้อ
คนเห
ขอบคุณนะคะ
ฟังนะ
คุณอารัญญาสวัสดีค่ะแม่บุญ
เนี่ย ใส่อาทิตย์ลงให้ด้วย
กินผู้เดียวได้เนี่ย
ถินเตรียม
เออ
กินคู่
เอาคลิป
ตัวพัก
จาน
ไปไอชิดนี่กินข้าว
ผ่อน
อันนี้เต็มจาน
กัน
เออ
อันนี้ อีกถ้วยนึง
ไม่เอา
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
ขอส่งได้ไหมเนี่ย
คุณวาดบอกคะ แม่บุญถินนอนที่ไหนคะ นอนที่นี่แหละค่ะ แม่ถินนอนที่ครัวกลางนะคะ มีอยู่ 2ห้องนะคะ
สิเหลือละกล่องข้าวบัดนี้
เออคือเนื้อละกองครับ
ผู้ พุ่น ทั้งทางน้ำผู้
เขาจะพ่นน้ำกินหรอปะ
เราไปกินเรากินข้าวมื้อเดียวเราว่า
ขอบคุณนะคะ คุณบัวขาวทับเกมนะคะคุณต
ปันพระอัน
อืม
า
ปันพระไอ้พระวัดป่าเลย
เออเรากินข้าว
กดแล้ว
พระวัด
มื้อเดียว
จ้าขอบคุณค่ะคุณชมมณี
ป่ากินเขาคาบเดียว
แม่น
นะคะ
แม่ขอสอนนะ ขอสอนนะ
ส่วนพัดอยู่ทั้งคุณ
เด็กหญิงก็ได้
ลากลากคุณนั่นแหละ
ค่ะ
มาดมันนี่กินหลายแท้
คิดถึงเมืองไทยเนาะจ้าอาหารบ้านเรา
สอนตักปล่อยหอยแล้วเนาะ
โอ้ยอย่าว่าหลายน้องมนต์ข่อยกินจนว่า
นะคะคุณปานชนิดนะคะคุณ ป้าจินดานะคะ
คันบ่
คุณทอง
เด็กหญิงก็ได้
อยากอาย
เพียรคุณเทียมจันทร์นะคะ
จะกินเขาหรอโอ้โอ้
คุณเกตแก้วคุณ
หนูกินข้าว หนูกินข้าว 2
แล้วสิ่งไหนหลัง
บัวขาว
ชั่วโมง
คุณสมหญิงนะคะคุณชมมณีนะคะคุณศรีวรรณ
กินข้าว 2 ชั่วโมงกินขนมอีกชั่วโมงหนึ่งกินผล
อันนี้ก็
ขอบคุณ
ไม้อีก
มานั่งเบิ่งกัน
นะคะ
ชั่วโมงหนึ่ง
อยู่นี่แหละ โอ้
คันแม่นบ่อยากอาย FC น่ะปานนี้ก็บ่อยาก
ทั้งกดทั้งดูคลิป ทั้งดูโฆษณาจนจบค่ะแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่บอกว่ากินโลดที่ถึงยากกิน
คุณวาด ขอบคุณคุณ
มากินข้าวจี้ก็เป็นได้เนาะ
สำราญนะคะ สุเทพกินแล้วเหรอคะ
กินได้มาเนี่ย
มันบ่ค่อยกินเด้อล่ะมันนั่งเบิ่งซื่อๆมันบ่ค่อยกินเด้อล่ะ
กินแล้วนะคะ แม่ให้ชมให้องุ่น
มานั่งเฝ้าแล้วห้องซื้อ
เออเอาให้กินมันก็บ่กินมันอิ่มอยู่แต่มันหั้งนั่งอยากนั่ง
มาอีกแล้วนะคะกดไลค์ให้แล้วค่ะ
แล้ว
เฝ้า
คุณวาดคุณแพนกี้นะคะคุณ
จะเอาอาหารถุงทองไม่กิน
ธัญลักษณ์คุณ
อืม
จะ จุธามาศนะคะขอบคุณนะคะคุณลำเจียก
อาหารถุงทองเบิดก็ลืมไปซื้อ
สวัสดีค่ะขอีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
คุณยุวด คุณยุวรีนะคะ คุณอรวรรณนะคะ คุณลำเจียก คุณตุ๊กนะคะ ให้กำลังใจทั้งวันนะคะ ขอบคุณค่ะพี่นวลคุณสุภาลัย
โอ้หนาวเกิน
คุณสุภาพนะคะ คุณดำรงนะคะ มาให้กำลังใจครับพัทลุงนะคะ
ข้าวเหนียวเอาไว้คลุกข้าวให้น้องหมาด้วยเด้อล่ะ
มาจากพัทลุงนะคะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
โอ้ข่อยตัดสินใจย่างเมื่อลงไปข้าง
ยายมนคนชอบเที่ยวค่ะขอบคุณค่ะคุณยายมนคนชอบเที่ยวค่ะ เที่ยวที่ไหนเนาะมาเที่ยวจำปาดงด้วยเด้อ <chuckles>
ร่มแน่เราหมดเหรอ
ร่มแห้งอีหลีแล้วมันนี่นะ
ให้กำลังใจแม่บุญถิ่นทั้งวันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณน้อยๆนะ
กราบขอบพระคุณ
ฉลอง
คะ
นะคะ
องค์ปู่แล้วเพิ่นอันนั้นเด้เพิ่น
คุณ พร
แม่อ่าน
แสดงฤทธิ์
ชาแนลค่ะ
นี่
เทศเด้
ขอบคุณนะคะคุณพรชาแนลค่ะ
อืม
คุณสงกรานต์นะคะ คุณ
ไปฝันเห็นงูเต็มไปเบิดเลย
กันนิกา คุณลำเจียกนะคะ คุณสุภาลัยนะคะ
สงสัยเขามาร่วมงานบวงสรวง
คุณสุภาพคุณดำรงนะคะ สวัสดี
เอา
งูเต็มไปฝัน
ค่ะ คุณพรชาแนลค่ะสวัสดีค่ะ
มือนั่นนะมือตอนที่
203นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะแม่ฮันนี่ไปไหนคะ
อันถึงปูเพิ่นสิเฮ็ดอันเนาะ
ไม่ค่อยเห็นเลย
ฝันว่าเห็น
แม่ฮันนี่ก็มาแล้วไปอยู่บ้านเช่านะคะ
งูสีทอง บินได้
<laughs> บินได้พร้อม
แม่น
ทักทายไม่ทั่วถึงอภัยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมานะคะคุณเพนสีนะคะคุณดาวคุณ
สีทองบินได้นะ
แต่ถ้าเพิ่นในบ้านค่อยฝันเห็นเธอ
พัทยา กดไลค์ให้แล้วค่ะ
ข้อยก็
ขอบคุณคุณสมพิษนะคะ
นี่แหละฝันเห็นอัน ฝันเห็นเทื่อเดียวที่จำปาดงนั่นแหละ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นนะคะ
มันเห็นงวดนี่เลขออก 08
ขอบคุณค่ะคุณสุเทพไม่กินข้าวเหรอ
ฝันเห็นที่บินได้นั่นล่ะ
กินแล้วนะคะคุณรัตดาวันนะคะ
มาหามันก็เป็นเลข8
ชัยพรมนะคะ แวะ มากดไลค์ให้ค่ะแม่ถ
แต่ฝันเห็นงูเต็มไปเบิดิ
นค่ะ ขอบคุณนะคะคุณรัตดาวัน
หลังจากบวงสรวงแล้วนะ
อืม
มื้อเดียวกันนะ
ขอบคุณมากๆค่ะ คุณประเทืองนะคะ
เต็ม
ลูกเพชร คุณแมว
โพ่นมุดขึ้นมาจากดินก็มี
เมียวเมียวนะคะขอบคุณลูกเพชรวิภาดานะคะ
อยู่เทิงต้นไม้ก็มี
มาให้กำลังใจนะคะเนาะ
เอาละเด้อปู่เอิ้นบริวารมาแล้ว
คุณจินดารัตน์ขอบคุณค่ะ คุณจินดารัตน์พวงระยาเนาะ
มาร่วมบวงสรวง
ค่ะ มาให้กำลังใจเช่นเดิมนะคะ เติมไลค์ให้กำลังใจนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ คุณผ่องใสนะคะ ขอบคุณนะคะ
เฮ็ดกระด้างเกิดด้วยเสาไฟฟ้า
แม่นบ่ มันบ่แม่นเด้อบ่แม่นขอนไม้ที่มันออกกับมันบ่ออกได้เห็ดกระด้างนะ
เกิดด้วยเสาไฟฟ้า
<laughs>
ยามมื้อแลงแล้วผู้สาวมาหา
อ่า